เยอะไหมครับ เยอะนะครับ ผมบอกให้เลยว่าเยอะมากครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ น่าทานไหมครับ ดูกุ้งที่ผมได้ครับ ผมไม่มีผู้เล่นครับ เยอะมากนะครับ กุ้งล้วนๆครับหอยตัวนะถ้าตั้งใจแล้ว เข้าประมาณไหนครับเนี่ยดูครับ กุ้งล้วนๆครับ นี่ครับแต่ผลนะครับ กุ้งกับปลาซิวเข้า อลังการงานสร้างครับ ครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเอาอาหารที่ผมปั้นเหลือนะครับ อันนี้คืออาหารที่ผมปั้นเหลือนะครับ เหลือจากครั้งก่อนประมาณสักสามสี่วันที่ผ่านมาครับ อ่า มันจะออกกลิ่น อ่าเปรี้ยวๆนิดนึงครับ คือผมปั้นเสร็จผมก็ใส่กะละมังไว้แบบนี้หกก้อนนะครับ ทั้งหมด อ่าเนี่ยครับ อ่า มันจะออกเปรี้ยวๆสาบๆนิดนึงครับ อ่า แต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะเอา ไข่ไก่สองใบนะครับ ไข่ไก่เนี่ยสองใบครับ อันนี้จริงๆผมจะไปทำที่สระนะครับ แต่เมื่อกี้ผม พอดี อ่า นี่ครับ นั่งคั่ว อ่า แคบหมูครับ แคบหมูทำก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวคั่วเสร็จ อันนี้วิธีการคั่วกากหมูนะครับคั่วเสร็จนี่คือไม่ได้เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอีกรอบหนึ่งมันจะแตกเป็นฟองครับเนี่ยมันจะน่าทานแบบนี้มันทานไม่ออกครับมันแข็ง ต้องรอให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ก่อนดีกว่าเรื่องแคบหมูค่อยๆว่ากันอีกทีครับ เอาคั่วไว้เป็นกับแกล้มได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมใส่ไข่ไก่สองใบนะครับ อันนี้ก็ชุดทำงานผมครับ <laughs> อ่า เดี๋ยวผมจะไปลอง อันนี้ผมผสมไข่ไก่สองใบนะครับ อ่า อันนี้หกอันนะครับที่เหลือ กลิ่นมันจะออกสาบๆครับ ครั้งก่อนอันนี้ก็คือผมผสม ที่ผมผสมก็เป็นน้ำข้นครับ อาหารปลาดุกแล้วก็ไข่เป็ดครับสองใบนะครับ แต่ว่าผมผสมหลายอันครับครั้งก่อน อันนี้รอบนี้ผมตีไข่ไก่เพิ่มสักใบก็ได้ครับสองใบก็ได้ อันนี้ผมใส่สองใบเพราะว่ามันเปียกๆครับชื้นๆแล้วผมก็เอารำที่เหลือจากเมื่อครั้งก่อนเนี่ยนะครับรำคั่วที่เหลือจากครั้งก่อน เอาผสมให้เข้ากันครับ จะได้สิบก้อนนะครับ เมื่อกี้หกใช่ไหมครับ ใส่รำเพิ่มไปสักแล้วแต่เลยครับห้ากำมือหกกำมือเนี่ยให้มันปั้นเป็นก้อนได้ ลักษณะนี้ ผมก็จะใส่แล้วก็ให้ปั้นเป็นก้อนได้ ให้มันเพิ่มความหอมขึ้นแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะไปลองดักดูนะครับ เอาแบบน้ำตื้นสุดเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณห้าโมงครับฝนใกล้ตกแล้ว เอาแบบน้ำตื้นๆแล้วผมจะแกวกให้มัน แต่ไม่รู้ตาข่ายมันจะหายไหมนะครับ <laughs> อ่าผมกลัวตาข่ายมันหายครับ ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าดักน้ำตื้น ถ้าดักกลางวันนั้นผมนั่งเฝ้าอะได้ครับ แต่กลางคืนนี้แต่แถวนั้นไม่ค่อยมีโจรหรอกครับ แถวนั้นอ่าก็จะได้ลักษณะนี้ครับเนี่ย ลักษณะนี้ แล้วผมก็จะปั้นเป็นก้อนอันนี้ก็น่าจะได้สิบก้อนแล้วแหละครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการดักไว้สิบอันนะครับ เนี่ยก็จะเป็นก้อนลักษณะนี้ครับ อ่าแบบนี้ก็คือสวยครับ หอมมากครับ มันจะหอมออกสาบๆเปรี้ยวๆผมว่าน่าจะชอบนะครับ พวกกุ้งพวกปลาซิวพวกนี้เหมือนผมนี่ผมไม่ได้ดักกุ้งเก่งนะครับ ผมไม่ได้แบบเป็นเซียนกุ้งเซียนอะไรพวกนี้ไม่ใช่ครับ ผมแค่รู้วิธีการหารู้พื้นที่รู้ทำเลคือส่วนประกอบของ การหากุ้งนะครับ สิ่งสำคัญผมจะบอกไว้นิดนึงสำหรับทุกๆคนนะครับ อาหารนี่คือปัจจัยหลักครับสองคือพื้นที่ที่เราจะไปหาว่ามีตัวหรือเปล่าสามคือการวางตาข่ายทำเลครับ การมองหาทำเลว่าเป็นทำเลประมาณไหนอ่าคือลักษณะเนี้ยมันต้ององค์ประกอบมันต้องเข้ากันครับ มันจึงจะสามารถดักได้ไม่ใช่ว่าคุณจะเอาอะไรไปดักแล้วมันจะเข้าหมดกุ้งแต่ละหนองมันชอบไม่เหมือนกันครับ อ่า แล้วก็วิธีการดักอ่า คือเหมือนที่นั่นสระที่คุณไปดักมันมีตัวกุ้งก็จริง แต่ถ้าคุณใส่แต่อาหารปลาดุกไป คุณไม่มีส่วนผสมอย่างอื่น บางครั้งมันอาจจะไม่เข้าก็ได้ครับ อ่า คือไม่ใช่ว่าคุณจะใส่สูตรไหนสูตรไหนแล้วมันจะเข้าทุกสูตรมันไม่ใช่ครับ ผมลองมาเยอะแล้ว เหมือนสระที่ผมไปดักเนี่ยเห็นไหมครับ ผมลองให้ดูไม่ว่าจะเป็นกะปิอ่า เป็นข้าวสวย เป็นข้าวจี่ เป็นปลาร้า ผมลองมาเกือบทุกสูตร อ่า จริงๆรอบนี้ผมว่าเดี๋ยว ใส่น้ำกะทิสักหน่อยก็น่าจะได้อยู่นะครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวสูตรน้ำกะทิเนี่ยเดี๋ยวผมไปดักให้คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เป็นกลางวันแล้วกันนะครับ ผมจะไปลองปลาซิวดูว่าสระที่ผมจะไปดักนี้น้ำกะทิสุกครั้งก่อนที่ผมไปดักที่สระนกข้าวดีครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดักดูที่สระนี้นะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันนะครับ ติดตามนะครับ อันนี้คืออาหารที่ผมใส่นะครับ ในตาข่ายนะ ผมจะใส่ให้ติดพื้นเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย มันจะติดที่ระดับพื้นของตัวตัวตาข่ายเลยนะ ผมจะไม่ใส่ให้ลอยอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือผมเน้นกุ้งนะครับ รอบนี้ผมจะมาดักกุ้ง อันนี้ก็คือพื้นที่ที่ผมจะมาดักกุ้งนะครับ เป็นป่าหญ้าลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือพื้นที่รอบๆอ่าถ้าผมจะดักกุ้งเนี่ย ผมจะเน้นลักษณะนี้ครับ มันจะเป็นป่าลักษณะนี้ครับ น้ำไม่ลึกนะครับ ครึ่งน่อง ครึ่งน่องผมเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็จะมีต้นหญ้ากกเห็นไหมครับจะมีต้น อ่าจะมีต้นหญ้าลักษณะนี้ครับ หญ้าน้ำครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไม่มีต้นหญ้าครับโล่งๆครับ แต่ผมจะเน้นแบบพื้นที่ ให้มันโล่ง ให้มันแบบอ่ากุ้งพวกนี้สามารถเห็นได้ง่ายครับ อ่าแล้วผมก็จะวางตาข่ายครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการวางให้นะครับ อ่าแล้วผมก็จะเอาตาข่ายมาวางนะครับ ลักษณะนี้ ผมวางตาข่ายนี้พอ น้ำพอท่วมตาข่ายพอดีนะครับไม่ถึงกับ อ่าแต่ผมจะเน้นวางให้ติดป่าหญ้าเยอะๆครับ อ่าในน้ำพอท่วมตาข่ายพอดีลักษณะนี้ครับ อ่าคลิปนี้เน้นกุ้งนะครับ อ่าปลาซิวเข้าก็ดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาชมผลงานกันแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการดักก่อนครับอันนี้ก็จะหกโมงแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ผมมาดูที่ดักกุ้งนะครับ ผมมาดักไว้สิบอันนะครับ ผมเอาเหยื่อที่ว่าเหลือจาก จากการดักครั้งก่อนครับ ที่เก็บไว้ประมาณ สองสาม วันมั้งครับถ้าจำไม่ผิด ก็มาผสมกับตัวรำแล้วก็มาลองปั้นใหม่ครับ แล้วก็ลองเอามาดักที่หนองนี้ แต่รอบนี้ผมเอามาดักให้น้ำมันตื้นนะครับ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆนี่ผมจะมาทำคลิปดักปลาซิวสักคลิปหนึ่งตอนกลางวัน อ่าใช้เหยื่อสูตรน้ำกะทิพวกนี้ครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองดูผลงานกันดูนะครับ ว่าจะได้สักประมาณไหนนะครับ ติดตามนะครับ วันนี้มาฝนตกครับตอนเช้า <laughs> ดีนะครับเนี่ยแดดออกแล้วครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูผลงานอันแรกกันนะครับ ผลงานอันแรกนี่ได้เป็นปลานะครับ ปลาตลาดหนึ่งตัวครับ แล้วก็ปลาตะเพียนแล้วก็กุ้งนะครับ ปลาสองตัวนี้ผมปล่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูวันต่อไปกันดีกว่าครับ ดูครับ ใช้ได้เลยครับ เยี่ยม สงสัยผมคงต้องรีบแล้วล่ะครับ มืดมาอีกแล้วครับข้างหลัง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวันต่อไปกันครับ โมเยอะไม่ได้นะ มืดมาแล้วครับฝั่งโน้น อ่า อันนี้ใช้ได้เลยครับ ติด อ่า ก็พอสมควรครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูวันต่อไปกันครับ มืดมาแล้วครับ ถ้ามืดมาแบบนั้นไม่ต้องกลัวครับ ตกแน่นอน อันนี้ผมยอมแปลกหญ้านะครับ แล้วก็เพื่อที่ว่าต้องการผมจะดักให้น้ำมันตื้นครับ ให้มันอยู่ข้างบนครับ ผมไม่ต้องการให้อยู่โซนล่าง เพราะโซนล่างน้ำมันจะลึกครับ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ตั้งใจนะ ให้เราได้ตัวครับ หักเลยครับ เออ เออ เห็นไหมครับ อันนี้ผมตั้งใจครับ ผมบอกแล้วว่าผมตั้งใจ ดูครับ หักหมดเลยครับเซียน ยกขึ้นมาจะพ้นตลิ่งอยู่แล้ว ดันมาหักอีก ดูครับ ดูกุ้งที่ผมได้ครับ ดูกุ้งที่ผมได้ก่อนครับ เยอะไหมครับหอยด้วยครับ แต่กุ้งเยอะกว่าครับ สุดยอดครับอันนี้ หักหมดเลยครับหมดเลยครับหักเลยครับตั้งนั้น ดูครับ อันนี้ผมตั้งใจนะครับ เยอะมากครับอันนี้ สุดยอดครับ เข้า แจ่มๆครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมตั้งใจนะครับ <laughs> ผมผมบอกแล้ว ผมไม่ต้องการที่จะดักให้น้ำลงไปลึกครับ ไม่ใช่น้ำลงไปลึกครับ ผมไม่ต้องการดักให้ที่ดักกุ้งมันลงไปลึก ผมก็เลยแหวกหญ้าข้างบนครับ ให้พ้นต้นกกมานิดนึงให้น้ำมันพอท่วมทางเข้าได้ ลักษณะนี้แหละครับ นี่ครับ ติดดีมาก เยี่ยมครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับวิธีนี้นะ อย่าโยนลงไปนะครับแหวกถ้ามีน้ำข้างบนนี่พยายามแหวกข้างบนครับ มันจะได้ตัวเยอะ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวจะมาอยู่อีกประมาณสักสามสี่อันมั้งครับที่ผมตั้งใจเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า เพื่อได้ครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมตั้งใจนะแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ตัวเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ดูครับ ใช้ได้เลยครับ คือจริงๆผมตั้งใจทุกอันนั่นแหละครับแต่มันจะมีอันที่แบบ เราสามารถการันตีได้เลยว่า อันเนี้ยถ้าดักเลยเข้าชัวร์ มันผมนี่คือผมมองพื้นที่เนี่ย คือเหมือนอันอื่นผมรู้ว่ามันเข้านั่นแหละครับแต่มันอาจจะเข้าไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นอันที่ผมคาดหวังไว้ ว่าไหนเข้าเยอะเนี่ย ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเข้าครับ อ่า เดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่าครับเดี๋ยวผมพูดแล้วหาว่าโม้ครับ เดี๋ยว <laughs> เอ่อ เอ่อมีอะไรนะครับ <laughs> มีคนที่เข้ามาดูแล้วเขาคิดว่าเออเดี๋ยวโม้อย่างนู้นโม้อย่างนี้โอ้ เราไม่ดักดูครับไม่เชื่อ หาทำเลดีๆครับพื้นที่ลักษณะเนี้ย ได้ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้ามีตัวนะครับ อ่ะอีกอันนะครับที่ผมตั้งใจทำนะครับ ฝั่งต้นกกฝั่งโน้นเห็นไหมครับผมไม่ยอมดักผมไม่ยอมแปลกหญ้าตรงนี้ครับเพราะตรงนี้ผมเห็นน้ำมันมีครับ อ่าแต่ผมจะดักติดต้นกกนะครับเห็นไหม เอาที่ว่าน้ำตื้นๆนะครับ ตกครับ ได้อยู่ครับ เยอะครับพอสมควรครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่า อันนี้ผมดักไว้บนตาลิ่งเลยนะ น้ำตื้นมาก หักอีกแล้วครับ หนึ่งอันสงสัย กุ้งคงจะเข้าเยอะ หักหมดเลยครับ <laughs> ดูครับ อ่าผมไม่มีผู้เล่นครับ เยอะไหมครับ เยอะมากนะครับ อันนี้เยอะครับเข้าเยอะ อ่าเจ็บเลยครับเมื่อกี้ ผมบอกแล้วว่าถ้าดักน้ำตื้นนะมันจะเข้าเยอะ ตอนกลางคืนนะครับ อย่าพยายามดักน้ำลึกครับ เดี๋ยวปลาพวกนี้ปล่อยครับ ตัวมันไซส์เล็กครับ ปล่อยปลาก่อนครับ ปล่อยนกปล่อยปลาครับ <laughs> เราจะเอาแต่สิ่งที่เราจะเอาเท่านั้นนะครับ พวกกุ้งพวกปลาซิวพวกนี้ เหมือนปลาตะเพียนไซส์เล็กๆขนาดนี้ ให้มันโตดีกว่าครับ ข้างหลังเวลาเรามาหา เราจะได้ตัวโตๆไปทำกับข้าวพวกนี้ครับ แต่ตัวแค่นี้มันใช้ชีวิตจำนวนหลายตัวครับ กว่ามันจะได้สักแกงหนึ่ง ต้องฆ่ามันหลายตัวมาก สองนิ้วครับ แต่ถ้าแบบไซส์ใหญ่ๆฝ่ามือพวกนี้ ตัวหนึ่งก็ทานข้าวได้เลย ได้อยู่ครับ โอเคนะครับ ติดตามนะครับ อันนี้ก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจให้ติดแต่ไม่รู้ติดหรือเปล่า อันนี้ปลาซิวเข้าเยอะมากครับ ดูครับ ผมบอกแล้วว่าอย่าให้ผมตั้งใจครับ <laughs> ดูครับ อ๋อ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กุ้งกับปลาซิวครับ
มันยอดมาก
อ่า นี่ครับได้ผลนะครับ กุ้งกับปลาซิวเข้าอลังการงานสร้างครับ เยอะมากครับ <laughs> โดนอันนี้เข้าไปนี่ยิ้มเลยครับ ดูครับ กุ้งกับปลาซิวล้วนๆครับ ไม่มีอะไรจะปนเลย เยอะมาก เยี่ยมครับ อ่า บางครั้งเนี่ย ผมดักแล้วผมคิดว่าปลาซิวทำไมมันไม่เข้า มันไม่เข้า ฝั่งนู้นเยอะนะครับปลาซิวแต่ไม่เข้า ฝั่งนี้นี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ดูปลาซิวเข้า ถือว่าเยอะพอสมควร หรือว่ามันเป็นที่พื้นที่ด้วยครับ เหมือนหลายๆท่านที่เคยเอาไปดักแล้วบอกปลาซิวไม่เข้า ปลาซิวเยอะแต่ไม่เข้า ผมก็เคยเจอครับเนี่ย ผมเจอแล้ว ผมนี่หมั่นไส้อยากจะมายกยอด้วยซ้ำครับ ถ้าไม่ติดกับว่าผมต้องไปช่วยงานช่วยอะไร ยกยอไปเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่าครับ อันไหนผมตั้งใจนี่เห็นไหมครับ ตั้งใจทุกอันติด ผมไม่ได้เมคนะครับ ดูน้ำก่อนครับ เมื่อกี้น้ำยังใสปิ๊ง อันนี้น้ำขุ่น ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้ครับ เห็นปลาซิวฝูงนั้นไหมครับ งั้นถ้าปลาซิวฝูงนั้นเข้านะครับ เต็มตาข่ายครับผมว่า เยอะมากครับปลาซิว อ่า อันนี้ อันนี้ไม่ตั้งใจเท่าไหร่ครับ ดักไว้ฝั่งนี้ อันนี้มันดักยากด้วยนะครับ พื้นมันไม่เสมอแล้วก็ อ่า เห็นไหมครับ ได้อยู่ครับ แต่ไม่เยอะ เห็นไหมครับ อันไหนที่ผมไม่ตั้งใจก็ไม่ค่อยเข้าหรอกครับ เหมือนรู้นะครับ <laughs> ได้อยู่ครับ แต่ไม่เยอะ ก็โอเคครับ อันนี้ถ้าดักปลาซิวนี่เดี๋ยว ผมต้องมาแหวกหญ้า ผมต้องเอาพลามาด้วยครับ แล้วก็มา เอามีดมาดายหญ้าให้มันเสมอ ผมต้องดักน้ำตื้นครับ ดักแบบห้อยแบบแบบปักนะ หนองสระนี้ไม่ค่อยเข้าครับ ใช้โฟมก็ไม่ค่อยเข้า ต้องใช้แบบน้ำตื้นแล้วก็เอาหญ้าปิดเยอะๆ มันต้องเรียนรู้ครับ ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆครับ ผมไม่ได้เก่งหรอกครับ ในเรื่องของการดักปลานะ แต่ผมพยายามศึกษาข้อมูล อ่า พยายามใช้ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติ เอาไปทำครับ ลองสานุลองอย่างนี้ลองอย่างนั้น <coughs> คือลองทุกวิธีอะครับ ลองเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่เราต้องการที่จะได้ ผมเป็นคนมีความพยายามนะครับ <laughs> อ่า ไม่ใช่จีบผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่จีบผู้หญิงนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมไปจีบผู้หญิงอีก โอเคครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันดีกว่าครับ อันนี้ตั้งใจนะครับ จะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ มันก็อาจจะมีไม่ได้บ้างครับ อย่าไปคิดมาก ผมไม่ใช่คนเก่งอะไรนักหนาที่ว่าจะดักได้ทุกอันไม่ใช่ครับ รู้ไหมครับว่าผมยืนจ้องมองอะไร ผมกำลังเช็คว่าช่องตาข่ายเนี่ย เวลาปลาซิวมันเข้า มันจะออกได้หรือเปล่า ผมบอกให้เลยว่าปลาซิวเนี่ยเยอะมาก ผมกำลังเช็คดูว่าช่องตาข่ายนี่แบบเนี้ย ถ้าเราดักผิวน้ำอ่ะ กุ้งอ่ะเข้าดีผมยอมรับครับ แต่ปลาซิวอ่ะดูกุ้งครับ อ่ะกุ้งเข้าเยอะมากนะครับ ดูครับ ดูครับกุ้ง กุ้งนะครับเนี่ย <laughs> กุ้งล้วนๆครับหอยตัวนะ อ่า อันนี้ตั้งใจนะครับเห็นไหมเข้าดี ปลาซิวเนี่ย ผมว่ามันน่าจะออกได้นะครับ ตาข่ายแบบนี้ ด้วยปัญหาทางเข้าไม่เจอครับ ผมนี่คาใจมากกับปลาซิวน้องนี้ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือดีกว่า กุ้งก็เยอะครับอันนี้เข้าเยอะครับ ผมบอกแล้วอย่าผมตั้งใจนะครับ <laughs> ฝนใกล้ตกแล้วครับโม้ไม่ได้แล้ว โอเคครับ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ ดูอันต่อไปกันครับ อันนี้ก็ตั้งใจนะครับ เข้าเยอะครับ บอกแล้วครับว่าอย่าให้ตั้งใจครับ ดูครับ ถ้าตั้งใจแล้ว เข้าประมาณไหนครับเนี่ย ดูครับ ก็ได้เยอะนะครับ อ่า เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็ มีลุ้นครับ มีลุ้น ได้ปลาตะเพียนหนึ่งตัวครับ อ่า ปลาตะเพียนนี่ปล่อยครับ ไม่เอาครับ ตัวเล็กครับ เอาแต่กุ้งนะครับ กุ้งกับปลาซิวครับ อ่า เห็นไหมครับ บอกแล้วว่า มีลุ้นครับ มีลุ้น นี่ครับ เยี่ยมไหมครับ
Okay. Yeah.
อ่า กุ้งล้วนๆครับ เยอะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูยังเหลืออีกอันหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายแฟนสวยครับ <laughs> ก็ถือว่าวันนี้ ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอันสุดท้ายครับ โอเคครับผม ฝนใกล้ตกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับ ฝนตกแล้วครับ เมื่อกี้โมกับ เอฟ ซี อยู่ครับ เอฟ ซี เขามาที่สระครับ ดังนั้นก็ยากครับเมื่อกี้ กุ้งเข้าเยอะครับ เยอะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานที่บ้านกันนะครับ เขามีออเดอร์นะครับวันนี้ อ่า เดี๋ยวถ้าไม่มีออเดอร์ผมทำกับข้าวให้ดูนะครับ สักมื้อหนึ่ง <laughs> ฝนตกแล้วครับ โอเคนะครับ ดูครับ มืดครับ อ่ะดูครับ ฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ <laughs> ผมกลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานที่บ้านกันนะครับ ติดตามนะครับ อันนี้ก็คือผลงานที่ได้ทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้มาเมื่อกี้ก็คือเป็นกุ้งวันนี้ประมาณสักสองกิโลกว่าๆได้มั้งครับนะครับ เยอะไหมครับ เยอะนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเยอะมากครับ เดี๋ยวก็จะมาทำกุ้งเต้นครับ อันนี้ผมกำลังนั่งแยกกันอยู่นะครับ ระหว่างกุ้งกับปลาซิวพวกนี้ครับ อันนี้ก็คือปลาซิวนะครับ อันนี้ยังแยกไม่เสร็จนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูก่อน ผมแยกไม่เสร็จไอ้ปลาซิวก็นั่งคัดเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งขายไปนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเอามาทำเป็นเมนูอาหารนะครับ อ่า น่าจะทำกุ้งเต้นสักจานครับเดี๋ยวกับแกล้มครับกับแกล้มอันนี้ก็เป็นเมนูกุ้งเต้นนะครับ อันนี้เป็นเมนูอาหารจานด่วนนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ น่าทานไหมครับ โอ้โห นี่ทำสุดฝีมือครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะให้เขานะครับ อันนี้ อ่า ทำออเดอร์ครับออเดอร์ อ่า น่าทานไหมครับ เดี๋ยวผมชิมสักคำก่อนดีกว่านะครับ เผื่อไม่อร่อย คำไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้นะครับ รสชาติใช้ได้เลยครับ น่าทานไหมครับ ถ้าอยากทานแวะมาร้านผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ทานครับ ได้มาสดๆครับเมื่อกี้แล้วก็ ทำเลยครับ เยี่ยมครับ